पाए ทานังเทำไม่มีร้ายลาบอ,อ,อากเก็บมาฝากแจก่ในเด้อแง่างง่างง่างกำลังปุ่มพด สําพัดกันบ้องจักว่าโอ้ทำตัไปกินแกงสดสอยู่สวนไนโ่้สีมือจีแกงฮ่่าอยากปัญญาอยากปัญญายเอ้ย ใส่แก็มน้ำเด้อไม่จังเก็บน้ำใส่แล้วใส่แล้วเพราะท่านเป็นนอเด้อกำลังขนมาหน้อยน,นึง ภาบน้ำบอ่อน้ำบาดาลยู่สวนขว่อยหวานได้คนไี้เป็นฝัดฝาดนด้ปกติน้ำบาดาลมันชิแต่อันนี้หวานอันนี้กระดีะ <c oughs> บิดนะแมนวายคงเบ่ง ชวนบันได้มาสิบอบอกบอบอกย่านผูบ่าวมารัก้องใหม่จูดไปน้ำแน่ล่ะมาดึงคอซอยบอกมาดึงคอซอยที่จังสิบอกโอ้ลับเพื่อนก่อนโอ้ลับเพื่อนก่อนบาทนั่ง ก็เนี้นเพื่อนในโฮสนี่พงกับน้มนำอีกเบิงทาดึงทอทั้งหลัง <c oughs> ทาดึงทอ <c oughs> บายดีบายดี ว้าวเพิ่มาสิหดอยู่แต่ว่าฟองออมาก,ก่อนฟองออมาก,ก่อนเพิ่นคนดีคนข้าเวียดแน่ก็เได้ว่าหดให้เพิ่นหดแท่นหดแท่นห้ยทหารไปซอยบ่อก็ดีแล้วเนาะหาคนมาหดก่อนอใหม่ซอยได้เลยเป็นตายยู่ได้หา เอานี่แหละเอฟี 4, ประจำเนี่แหละเนาะเอ้แคมแดงน้ำแอบเบิ้งไว้เดอวิธีโฮดด้ามาดามาโฮดซอยได้ หัวหทักลังกับเคียเลยมันอยากเลยค้าเคียร์ทอเอาเพราะวะ่าปกิเพิ่นต้องหดสองคนล้ะกะกูเน,นื่งหันดึงทอบัให้ยมันขัดท่านสิใใ่นามแบบปิ้นเอาหันไข่ล่องแล้วบ่ได้พ้นบมได้เรือบ่ได้เรือ พดเอาแบบนี้ดีกว่าซื้อขาให้อายแนย่ขอลำมอเนี่ยบอบบอบอหอบกินน้ำอันนั่นดึงทอน์นามก็แห้งแหละนี่สิวาให้มาลำซุฟังด้วยแล้บาสิวาจะถือสาด้วย น้ำเขาแห้งอีลีปุ่นน่ะไปบ่ไล้ขี้ฟุ่นค่ะถ้าสิว่าโฮสโซอยสิบอกว่าสถานที่นันเนอะโม,ม่าโฮสหรอโบบอกนะ วาวทหารนนี่คก็ว่าไปไ,ปไปนะหวมาไหวเนาะโคตรซอยเลดโคตรเอาไว้น้ำเลยได้จังเสยบวยากาค่ะผู้คนผมมาฮดซอยเนาะแต่คงเบ่งบอกวิธีใเลยจะได้เนาะจะสีดังนะีเนาะ Tí nữa cà, hốt nó mày vô. À. <laughs> Thấy cái sao <xáo> hoạn. <laughs> Nhỏ mà เจ้ไฮโบเป็นดอกไปล่ำเรืองเพื่อนได้จะค้องกระลำโบเก่งมาไหนดอกว่าหากว่าบัดปัดต่อห่อต้อนโศกแบบพอพญาบบหรือว่าเผกบบหายแบบบบเป็นตาขาวสีหายฮะนะบอกว่าโบหายจำได้โบเป็นมาตั้งใจโบหายมันหายโบออกนี่แหล้วก็หายโบเป็นตาหายหายโอ้ย ว่าพอดีขนาดซาพอนไฮไลท์สดกันยังค่ะตัวหัวสองหมื่นบาทโอ้ยนาะซาแตงไลท์เนี่ยเขาเสียหายด้วยว่าสองพันเกียบนี่ยนะอือสองพันเกียบก็จะเขาเสียหายด้วยบอสบายดีสบายดี ลายดีเอฟซีสุดที่ไม่ลำใจสามารถลงมาส้มหาซือน้ำใหม่เด้อขึ้นเป็นร้านอยู่ดอกกินเนื้ยังกินแรกเนาะ หายดูดูก็สาพ่อนตี้ดังแผลมาสักเีจจเลเสียห,ห,หายังไงเหี้ยหโอ้ค่าก่อนแม่จะเสียหาย้าพอ่อเราหายมีเหตุผลนานแล้วหายมีเหตุผลเพราะว่าแล้วโอ้คาเราก็เลยหาย เห็นมีผ้อยู่สื่อกับหายนี่คะ่ะหอยนักน,น้างอยู่แนเนาะเขาเสียเอาไปปวัวหันตี่ปวัากาวกับพอพข่าวก็เสียเอาออกจากห้องปวัวแล้วกัน่นคือไข่นน่มันจะฟ่อนก็ฟอนอนยู่คู่เดียวก่อนเสียหายฮ้าแฟนก่อนเนาะฮ่าในเด้อ แต่ว ER ่าอย่าเสือเอามาให้แบบว่ามีแฟนแล้วมิได้หายยางเดียวก็ได้ได้อุ้ยอุยหาคนไปซอยบ่อยากได้อยู่อยากได้อยู่ ใส่ในฟันบ่อมาซ้ำมยังเนาะล่มๆแรงแรงเนี่ยนะล่มผัดมาบู๊บเดี๋ยวมาพวกข่าวกับ,บหอนเอานะมาประมาณนั่นแหละอ้ยดึงทอได้เนี่ย่ระมาณยังไงจมไร้ถถาไว้เด้อข <laughs> นอยบ่ได้จมบ่อคับเอฟซีนี่แล้ว แนวบวเลือกไส้ที่แอบกดใจให้น้อกันนะเบาคือแล้วบัดบาเอาสะแถ่ฝรั่มามากอยนี่เลยพี่น้องเ้ยคันสาวามาละขอใจกันโหลดโอเคอยูวิตโคกคือคือลงมไปประมาณหาเดือนหกเดือน เิ่มีอาการแล้วพัดาล่มตั้งใจล่มอันนั้นเนี้ยงก็ะบางปี2008-2009พนาี่ม่ล่มเบาไปงานนี่แจกตลอดนะเบอร์ฮะนะ่ะแจกเบอร์ตลอดแล้วว่าบาสิเค็สศิลาบันนี้ แจกเบอร์เขาหลายบอดายู่ได้นอนมาแต่ล่ำเขาก็โทรมาใส่เบิร์ตกูนึงโทรกัโทรมาอีกูนึงทุดถ,ถ่ายมาบัะนี้บอกเบอร์อีพอเนี่ยเบอร์จะคล้องกับบอกเป็นบางงานต่อตอมากลายเป็นบอ,บอกเบอร์ได้บัเนี้เข้าปงหูเด้เขาอยากล่มน้ำพายอกาศทีล่มน้ำกับล่มหยาด <c oughs> บัานี้ ก็เลยเจ้าบอกเบอร์เขาเลยเจ้าบอมีอาการอาการเนี่ยเขาหันแล้วไปยงังคือเก้าฮักไปก็ฮักกูนั่นนะหักเดียวใจเดียวไปย่องจะคล้องเลยนี่ฮักแล้วหักเลยแล้ว โคดไปโคดไปกะใกรชีแ้แลงว่าเอาะไรได้หนิท้ามิตยังอยู่ฝุ่นไหมท้ามิตยังอยู่วางนะ่ะบนบนทอ่อซีฟผาฝาบงส่นสุดตอนนี้มะหอดผิดแล้วได้ไดสบายดี ซาบีสาวดอนทัมเอาตอนนี้เขาสนใจเรื่องพงเบ็นี่นะคนบ้านได้ค่ะวะเขาอยากเห็นโตจริงพงเบ็งยาแต่เสมาโคตอันันเอ้าใหม่ซอย แต่๋วพันเนี๋ยมาะะอบ,บอกว่าขนบบอกระการ้านทีโอ้คนข่ามาบนสี่เอ็ดฟันคนเลยค่ะเมื่อมาร้ายเนี่ยสมพลพอมีใครอีกฟองหางเดียวหันละเออยอมหับได้ได้ยอมหับ หน่อนไปจะเสียล้วมันกระไรไงมุ้งบางคนผ่นว่าเอ้าคือเพงนะ่งเนาะเพราะว่าพานไส้าอายยังเอาพานไส้อ้าย,ายโ่เค,คไม่ก็ว่าอีสังเกาะตู้เพง่งไทยก็ว่าเจ็บเมืม่อไรก็โทษมาเนาะเจ็บเมื่อไรก็โทษมาเดีแบบ๋ยวเขาโทษไปฮะหล่ะผ่านว่าขั้นเม็นบาโบกฮักก็คือสิอบทุ่มหาข่อยไงเห็นบอกมันบริสิทธสุด อยววาา่างควบพาพังโรสินสุดแมนบอกอ่ะคนเด็กเนี่ยบริโภคเราใหม่เพีเดียวได้ไหมนี่เพราะว่า,ามีเอฟซีร่วมนำต่างสิบสามคนคอดนะ ้มน้ำทั้ง13คนสิไปเงດได้จังได๋หมูปากหอยู่ มุดีแล้วอ๋อสิบสามพันคนเร็วอข่าวไปดังไรกับพอดีเด,ด้ดอน่าอายโคงเบ่งเนาะดังไรกับพอดีใช่ไหมกายไปไกายมาเขาเห็นดดดขีข่รถอยู่เขาเกษียรนี่เขาสิเอษีนใส่ย,าง,ยางอยู่ตลาดเจ้านะเขาสิขคอทายหูวอยู่เป็นคนบดังแห้งนี่ดีแหละล่ะอย่างเขาคอทายหวูว คุณคนงามก็คือการงามงามมันพอประมาณงามร้ายมันก็จะเป็นผิดเป็นผิดเป็นไพ่ตัวขู่ตัวขนเบิ้งเข้าไปหย่านอันเขาสิ่หยาดกันเอาดีขอโตแล้วได้บอกว่าดีขอโตคนห้อยคือการมาสั่งมากะจะจงเป็นมาจะเจออะไจะ เอ้าคิวเอื้อวาเบดิดดอกไฮงามในแบบเอกลักษณ์เขาแน่สันตะว่า ซื้อหนำกินมากทำแสดงนี้พอดีงามมีแน่นมาก <c oughs> กินหนมได้บอ่อีดีได้บ่ได้เก็บนะคะถ้าเรากินน้ำโปรมน้องไายหน่อย <c oughs> เชี่ยงกันพอเขีบดอก คิดคนเดียวก็หัวอยู่ผู้เดียวได้บ้านเนี้หัวควานหมูไฟเห็ดใดคือคืข้าวดอกข้าวสุกกาดังนางบอตีนสินเท่ากันยังดังเนาะข้าวสีด่งเจ้าเห็ดงามปนังยังหัวรังเห็ดขี่หายบ้างวะฮะไปนั่นเข้าไปในบ้าน ไปเห็ดต้องซื้อ,อย่างละทำน้ำบาดาลน,นี่รสหวานแม่น,น้ำบาดาลแคมตีนผู้ต็บแ่แคมแห้งใกล้เติบอยู่ประมาณแฮะโอ้ยกระสีลงบอกจะได้ได้นนิวาาวว่ะ นูแ่แถวนี่ล่ะโบกไก่ผู้่ันไหนดอกสองสัยเป็นแถวค้อนแกนล่ะนี่เกือบลงบอกโคตรไปโคตรแปลไก่เแดดาล์ลเด้อ ดอกท้าบมาได้แล้วจ้ะเสื้อนะขนขึ้นมาโหดมาใหม่ซอยมั บายดีผููบ่านนะห้องแล้วระบ้อเพลงอันนั้นเพลงยังก่อถาเส่อยู่นี่นะนะห้องรอได้จังเส่ขี้ลายเนี่ยโบปันแดดอกเพลงไม่ห้องครูดาวดินออกอากาศระบ่อ่าประมาณ มอเอินมอเฮอเด้อเพ่งห้องครูกระใหมยดาวดินเลขาสาวบาวกรรมกรประมาณมืเอินมะเฮอเนี่แล้วเพราะว่าทรงพ้นแล้วแต่ย่งอันนั้นได้แก้ไขอีกน้อยนึงได้แก้ไขอีกน้อยนึงจางสีทรงเป็นม่เป็นจางแสวลงสองเนบริลลลงสองเตงเองเด้อกดติดตามสองนครเวียงไว นายคนหูท่านเนาะเห็นหนห้องรอปาบในเบาหลือว่าไอยห่วงหนห้องโอ้ยนะปันกาเป็นอาหอารหัวอาหารตานั่นล่ะอันคือเป็นมักเสียมะหลองมะล่าโบทุกคนมักติดตามดาราอย่างเดียมักติดตามดารามันเป็นอยังไงอาหารหัวอาหารตาล่ะกา เพนนื่อนยังหนอเบาประถือนะไปถามว่าคนรอหละ่ะข้าอยากได้บออยากอะไรว่าเป็นครูศีวิตรีบอหันกะเขาบัมาฮาวข้ากลับมาฟ้าแล้วเนาะท่านก็เอากับจังฟางพี่น้องเลยครูศีวิตรีบอจำเป็นต้องรอหักข้ากับพ่อว่าสันตวา่าขันหักหล่ะเหตุใดทุกอย่าง สิบคนเขามาเบิร์นวันนี้ขวังามเป็นพิเศษพอขวัญแต่มตาขวังามก่าก่วปกติกว่าทุก <c oughs> ผมขอกระมาดีอยู่ได้เหมือนนิหาปกติขอบกระเตึกซึกอยู่หันแล้วสนใจไฟเนาะเอาตามความสามารถควังามที่เฮาม <c> ี <oughs> ทอเนี่ยมันคือบวมาเลนมันมน้ำเปยนเนี่ยวะ คือถาแต่คอยดึงมันเลยอยู่โอ้วโหตมา,จากจังแต่พุนเมืองเด้อหาโนโคดน้ำเบานำ้ำลืมข้าออกไปเลยแหละจานจิตยังตีกอนหายยัตี อบ,อบ,อบอบอบอมีงานไม่แต่เอามากกือกองจางซัวข้าวเพื่อซื้อบางไรซ์โซตบางหนึ่งเนี่ยก <c oughs> ็สิเป็นแบบแบบแบาบแนบโบเห็นงานแนบโบเห็นงานบาสีมีบอก็ยังบโบหวงว่าจะเอานาดนตรีแต่จำหมดแล้ว,ลวนเนี่ยไรโอ้ยมีแบบที่งานนะเห็ดไปกแตเห็ดไปเลยหด วงให้กล้องให้ขาแล้วกำหลอ่อกำรำน้ำวง,งเนี่ยนะเอาปลากระทองก้อนตอนนี้การงานโมมีเนะี่ยโมเห็นทางเบียงเริ่มเสียบแล้วก็ดีแล้วเนาะั้างน้นยังเม็ดอยู่ทุกอี่ผุจาเม็ดอยู่ต้องใช้เขาอันนั้นฟังจนเอี๊ยมล้ว,วาปีมัน่านมากเขาก็เลยเศร้าจางเลย ลา่ล่ำอยู่นี่แต่ก่อนเราไปล่ำยดแถวเฮียนมันมนี้พอได้ไปล่ำยดแถวบ้างนี่หน่อไม้แน๊งแนงบริเป็นอนอนอพื่ท่านปงป่อนนะตรงในฮดเอาแย้มแรงจ้างเสด้กินหน่อไม้นี่นะ เริ่มเสียอ,อกงานแล้วบอจะจ้องเนงเดียวมันวายกรทถองแตกกุโมเมื่อกินจนทถองแตกกูโมจ้องไวเน,นียงเดียวน่ะวดเอาเนีงยงยนีงซิฟกวักวกอกะในเมื่ออะไรอยากกินหนามเริ่มเาม,มามา โอ้ต oh, oh, hey. ัวตัวตัวโอ้ยหัดน้าจะฟ้องหน่อยสี่ห้าห้อยเครือไปแกงใส่แมตเหลิมสีเบิร์ดล่ะไปกันเด้อไปกันเด้อไปกันเด้อ